สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋อีกแล้วพี่น้องจ๋าอ้าววันนี้ได้อ่อมสวดจุนพูนพี่น้องจ๋า อ่อมซี่โครงกระดูกอ่อนพี่น้องใส่เป็นกระดูกอ่อน กระดูกอ่อนใบพายมันเป็นว่าจังสั่นพี่น้องจ๋าเออนี่เห็นบอกใบพายมัน <laughs> ฝีมือพ่อบ้านอีกคือเก่าพี่น้องจ๋ามาโซโซบ่ไรอย่าห่างยำมื้อนี้ก็ใช้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย เออ พ่อบ้านว่าเจ้ากินโลดมาสั่นเออเจ้าจัดไปเพิ่นว่า มาพี่น้องมา แล้วก็ข้าวเหนียวปั่นใหญ่ๆบาดคำแรกจำนำก่อนนะจ๊ะ มาจ้ะ อืม อ๋อ นัวจับพอดี บ้าผัวขอให้กับเขาวแซ่บแซ่บไปหน่อย แซ่บอีดีไม่ยากก็เฮ็ดแซ่บ <laughs> บ่ได้ย่องกินนะพี่น้องอีดี มาจ้ะ อืม แบบหืมเนี่ย สมจุนพูนนะพี่น้องเลย อืม อืม กระดูกอ่อน อืมอืม อืม อืม อย่ากัดกันลูก ใส่ต้นหอม ดอกหอม ผักชีลาว ตุ้งดอก บักเขือ มันนี้ผักหลายแห้งพี่น้องเอ้ย นะ มา คนมากินผัก อืม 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 บักเขือ หัวหอม อืม อืม อืมอืม อืม ยำกึดกึด ใบพายเนอะ อืม อืม สิ้นส่วนนี่แซ่บอยู่พี่น้องแต่เสียอย่างเดียวไม่หยำมันปวดขมับ แต่เวลาหยำโดนแก้มเจ็บ อืมอืม จำเป๊ะ อืม สอนแน่มือแน่พี่น้อง อืม อีสานบ้านเฮา อืมอืมยังไม่ไหน ทำแบบไหนๆนะ อืม อืม กระดูกอ่อน น้ำเต็ม อืม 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 น้ำก็บลง อืม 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 โอ้ย ข้าวเปลือกเข้ามา อืม มันเต็มเดือดก็ขึ้นนะบ้าเนี่ย อืม อ่า อืม อืมข้างล่างฮอน อืม อืม เมนูคนมักผักพี่น้อง อืม มีผักหยังก็แซ่เข้าไป เมนูคนชอบกินผัก มาจ้ะ อืม อืม ข่อยมากินผักปานนี้ลูกข่อยจะมาตัวเกียวพี่น้อง <laughs> อืม อืม ช่องนี้มากินผักแห้ง อืม ร้อน อืม ค่ะ อืม แซ่บไม่หรือ แซ่บแฮง